อุ้ย วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี วิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะ
No battery.
สับ
Charge.
สับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกอ่ะเล่นดนตรีให้แม่ฟัง ตำพริกกับกระเทียมเอาดับไปแล้ว ยอดเยี่ยมกลิ่นอาย
ขอไม่
น้ำปลา มะนาวน้ำตาลทราย ปิดเลยดีกว่าพังแล้ว
เอาแบตหมด
เอ้า แบตหมดแล้วโถเราเล่นจนแบตหมดเลยอ่ะอะไรแล้วเอาไปแล้ว แบตตุยไปแล้ว อ่ะซิงเกิลแรก Hello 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 how are you I'm fine I'm fine I hope that you are too ร้องผิดร้องถูกไหม ไม่ได้ชาร์จอ่ะ ไม่ได้ชาร์จทำไงดีคะ ร้องปากเปล่าเลยได้ไหม อ้าว
อ้าว
<laughs> นักร้องอารมณ์ไม่ดีแล้วนักร้องอารมณ์ไม่ดีแล้ว
ไม่ดังอารมณ์ไม่ดี
ไม่ดังอารมณ์ไม่ดี
เอ้ยแม่ค้าตามแล้วค่ะ
ตามครกนี้ก็ได้ครกใหญ่ๆเนี่ยครกใหญ่ๆ โปกโปกโปก หุยไหนๆมาขนาดนี้แล้ว เอาน้ำพริกแม่คุณมาให้ดูซะหน่อยดีกว่า นะ tie-in ได้ไหม tie-in น้ำพริกแม่คุณได้ไหม ฮะสันดี เรามา tie-in น้ำพริกแม่คุณกันดีกว่า อุ้ย ไม่ปีนไม่ปีน ดูเนี่ยเห็นไหม นี่ท่า อาจารย์จ้าจ้าจ้า แต่นี่เราเอาน้ำพริกแม่คุณมา tie-in กันสิ มา จ้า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  เดี๋ยวเอาน้ำพริกมาให้ดูนะคะ อุ้ยป้ามาแล้ว
ฟักทองอยู่ในหม้อนะ
อ๋อที่ให้ใช่ไหมแบ่งยังไงแบ่งให้แสนดีไปยัง
เตา แต่นี่กินไปแล้ว
อ๋อเหรอ เฮ้ ว้าว อันนี้ช่วยแม่ถือหน่อยได้ไหมคะอันนี้อ่ะถือนะโอเคแบ่งปาก ดูค่ะ มาไหมคะ มาเล่นเป็นแม่ค้ากันเถอะ น้ำพริกคุณบางออนมี3รสนะคะ มีพริกเผาตำมือธรรมดาแล้วก็มีพริกเผาตำมือใส่ปลาแห้งปลาทะเลแล้วก็มีพริกปลากรอบสมุนไพร ปลาดุกฟู อร่อยมากๆเลยนะคะพี่ๆ ใช่ไหมอร่อยไหม น้ำพริกแม่คุณอร่อยไหมลูก
อร่อยอร่อย
ยังไงวะ อ๋อไข่ของนะ แซนดี้น้ำพริกเผาคุณบังออนอร่อยไหม อร่อยไหมเอออร่อยใช่โอ้โหอร่อยเห็นไหมแซนดี้ confirm แล้วแซนดี้กินทุกวันกินทุกวันไหม ใช่ไหมกินทุกวันเห็นไหมแซนดี้กินทุกวัน <laughs> ใครสนใจทักบ้านเขียวได้เลยนะจ๊ะ เราโดนบล็อกหรือยังอ่ะอุ้ย
ยัง
ตดอีกแล้วเหรอ โอ้ อ้าว ใจเย็นๆนะ ร้องเพลงไม่ได้แล้วทำไงอ่ะ เลือกอะไร
ไม่เอา
ไม่เอาดีกว่า แสนดีใกล้จะเข้านอนแล้วนะพี่ๆจะทุ่มหนึ่งแล้วแสนดีนอนทุ่มหนึ่งค่ะ
เอออืม
<laughs> มาลุกเองลุกให้ได้ ถ้าพี่ๆสนใจ ติดต่อได้ทาง เป็นตลกแสนดีเป็นตลก
ขายยังไงคะ
<laughs> ขายยังไงคะ เอาเงินมาเอาของไป
ลง
ไม่ใช่ลงอย่างนี้ซีแสนดีหันหลังลงลูก อ่ะ แล้วแต่แล้วแต่แล้วอ่ะแล้วแต่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่ แสนดีคะแสนดีก่อนไปนอนแสนดี bye bye พี่ๆหน่อยได้ไหม แสนดี bye bye พี่ๆหน่อยได้ไหมคะ ฮะ ระวังหัวโขกนะ
นี่ค่ะ
แสนดีไปเอาน้องมาน้องแสนดีอยู่ไหน น้องอยู่ไหนคะน้องอ่ะ นี่ไง น้อง เอาไหม เจอน้องทำไงอ่ะเจอน้องทำไง โอ้รักมากโอ้รักที่รักที่สุด รักที่สุดเลยเหรอ รักน้องไหมโอ้ย น้องซักไปยังเนี่ย ยังไม่ได้ซักเลย เฮ้ยน้องยังไม่ได้ซัก รักโอ้รัก รักมาก รัก อ้าว
ไปไหนกัน
แม่ใส่น้องให้ไหม อะไรติดแม่ใส่น้องให้ไหมเอาไหมมาโอเคมา แม่ใส่น้องให้นะเอาน้องไปเที่ยวด้วยนะโอเคนะ เอาน้องไปเที่ยวด้วยใช่เดี๋ยวแซนดี้หิ้วน้องไปด้วยทุกที่เลยแม่ทำให้ ไหนโอเคอย่างนี้ใช่ไหม ทำไมมันหั่นอย่างนี้นะ อ้าวแซนดี้เอาน้องไปเที่ยวด้วยนะ เอาไปเที่ยวกันเอาน้องไปเที่ยวด้วย เร็ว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 
โอ้โห
เจ็บโอ้ยหลังแม่ค่ะ
นั่น
เจ็บ เฮ้ย เร็ว มา เอาน้องมาเที่ยวถ้ำ
ไปไหมไปกันไปเที่ยวกัน
เอาน้องมาเที่ยวถ้ำด้วยนะ เร็วเร็วเร็วเอาน้องมาเอาน้องมา
แบกเลย
แซนดี้อยากมี baby <laughs> นี่ไงมี baby แล้วเนี่ยอันเนี้ยเนาะใช่ไหมคะ ไข่น้ำพริก
ระวังล้ม
น้ำพริก โอ้ยืนถือน้ำพริกได้ด้วย เก่งมาก น้ำพริกคุณบังออน น้ำพริกคุณบังออน เอา
นั่น
น้ำพริกแม่คุณ อร่อยเผ็ด รสไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ตำมือตำด้วยมือ
สวัสดีค่ะ
แต่ดี
สวัสดี
อ๋อมันยังไงนะ รักมากเลยใช่ไหมน้ำพริกแม่คุณ โหย
จุ๊บ
จุ๊บ อ่ะเบิ้ลเลย พริกปลากรอบ โอ้โห โอ้โหรักรักมาก เผ็ดไหมเผ็ดนะ บอกเลยว่า รักรักอันนี้คือรักรัก โอ้ยอันนี้น้ำพริกหรือยาดม
จุ๊บ
พี่หมีเนย รักไหมเดี๋ยวแม่พาไปหาพี่หมีเนยเอาไหม เจอตัวจริงเอาไหมลูกไปไหม โอ้รัก
มีขายทางไหนคะ
รักรักอะไรเหรอ
ขายน้ำพริก
น้ำพริกบ้านเขียวค่ะบ้านเขียวทักข้อความมาได้ทักข้อความ TikTok มาได้นะเดี๋ยวเปาบอกพิกัดให้ เพราะว่าเราไม่ได้ปักตะกร้าไงเพราะว่าเรายังทำตะกร้าไม่ได้ เคยสมัครตะกร้าแล้ว ก็ไม่ได้เข้าแล้วมันก็พอเข้าอีกมันยังทำไม่ได้อะทุกคน ยังแก้ปัญหาไม่ได้ ทักข้อความมาค่ะใครสนใจนะฝากน้ำพริกแม่คุณไว้ด้วยนะ
ไปไหนแล้ว
เราทำกันเอง
ไปไหนแล้ว
ไปไหน ไปขึ้นห้องเองไปถึงเวลาขึ้นห้องแล้วลูกไป ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นเองไหม ขึ้นเองไหม ขึ้นบันไดไหม ขึ้นนะ ขึ้นแม่พาไป โอ้โหพังแล้ว ปิดปิดปิด แต่นี้ยังไม่เข้าปิด เข้าไหม เย้ แสนดีจะเล่นก่อนเหรอแสนดียังไม่ขึ้นบ้าน
คนถามว่าน้ำพริกเผ็ดไหมคะ
น้ำพริกเผ็ดมากนะทุกคนเพราะว่ามันรสชาติที่เรากินกันเลยอะ ที่เรากินนี่หมายถึงว่าบ้านเรากินเผ็ดแบบนี้นะ แมว โดนบล็อกอีกอะ
ไป
ปัง
ไปแล้วเข้าห้องแล้ว เอาเรื่องไปเงินไปเงิน
เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราต้องพูดเจนี่เจนี่เจนี่พอเราโดนบล็อกอีกอะ เจนี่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  เจนี่ชอบ
ไปไหนคะ
ไม่หยุดไม่หยุด ไปให้สุด อยากไปไหนคะ เจนี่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  เดี๋ยวคำแรกที่แสนดีพูดได้ก็เจนี่ รู้ทุกอย่างแล้ว
เจ็บเข่าไหม
เดี๋ยวแค่พูดมันออกมาแต่ว่าไม่รีบหรอกนะเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องพูดได้แหละ ต้องพูดได้เดินได้แหละตามธรรมชาติไม่เร่งรีบ แข่งลูกรายวัน <laughs> ระวังนะ มันหนักนะ หนักนะลูก ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆที่เอ็นดูหนูค่ะ ทำอะไร กินขนมไปยังไม่ได้กินน้ำเลยลุงสอน
ฮะ
เอาน้ำให้หนูหน่อยหนูหน่อย
กินน้ำไหมคะ
ไม่เอาเหรอเอาหรือไม่เอา
เอา
เอาโอเค ค่อยๆกินนะถือเองได้ไหม
โอ้โห
เก่งมาก <laughs>
มา
ป๊าป๊าไป กายภาพค่ะป๊าป๊า คุณพ่อไปตีแบดด้วยกันแล้วก็หลังเคล็ด ก็เลยไปหาหมอกายภาพ <laughs> ขอมืออังแก้ม ไม่เล่นน้ำนะลูก
มาลุงก่อน มา อิ่มยัง
เฮ้ยชื่นใจ
อิ่มยังคะ
ไม่ เดี๋ยวหก
อิ่มยังคะ เก็บไว้นะ
พอไหมพอไหมพอแล้วเนาะ
เก็บไว้นะ
เขาบวน คุณปู่ไปไหนคุณปู่อยู่บ้านค่ะ คุณปู่อยู่บ้าน เราโดนบล็อกแล้วนะทุกคนถ้าเกิดคนลดเดี๋ยวเปาคอลงไลฟ์แล้วก็ให้แซนดี้ไปนอนนะเพราะว่าเมื่อกี้โดนบล็อกไป ไม่มั่นใจว่าคนมันจะลดเปล่าทุกคนค่ะลองซิทุกคนช่วยกัน กดไลค์ให้หน่อยได้ไหมคะกดหัวใจด้านขวาให้หน่อยได้ไหมอะ ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้หรือเปล่านะทุกคน ช่วยแม่หน่อยแม่โดนบล็อกโอเค ลองกระหน่ำหัวใจมาให้หน่อยได้ไหมคะ มันจะปลดบล็อกให้เราไหม รัก TikTok จังเลย <laughs> รัก TikTok TikTok น่ารักที่สุดเลย ทุกคนรัก TikTok ใช่ไหมใช่เราก็รัก TikTok รัก TikTok เจนี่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  <laughs> เผื่อ TikTok จะเมตตา
ไม่ใช่ไม่ได้ขนม ขนมหมา
มันจะ ปลดบล็อกให้เราไหม นี่คนก็ลดนิดหน่อยนะ
ยังไงไม่ได้กินไม่ได้
หนูก็ไม่รู้กฎมันเนาะว่าห้ามพูดคำว่าอะไรบ้าง ห้ามเห็นอะไรบ้าง <laughs> อูเจนี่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  อะไรคะ
เห็นขนมหมา
ขนมหมาลูก อุ้ยคนขึ้นน่ะแสดงว่า ช่วยได้เหรอ TikTok รักเราเหรอ อ๋อ เฮ้ ตาอี อะขึ้นยังคะขึ้นนอนยังคะ ไปนอนไหม สนี เราไปนอนกันไหม
ยังไม่ง่วง
ยังไม่ง่วงอ่ะอันนี้ ล่วงแล้วเจ็บนะอุ้ยเฮ้ยทุกคนดีจังเลยอ่ะมันขึ้นมา 1,000 แล้วแสดงว่าเรา การให้ของขวัญถูกระงับคืออะไรอะไม่เข้าใจ ให้ของขวัญไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ หนูโดนระงับมาหลายครั้งแล้วนะการให้ของขวัญเนี่ย
มันหนักมันหนัก
<laughs> หนูโดนระงับมาหลายครั้งแล้วแต่หนูก็ไม่เข้าใจว่ามันคือยังไง ใช่อันนี้คือพี่ชายคุณแม่ค่ะทุกคนบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น แท้ๆเลยนะ ห่างกัน4 ปี
โอ้ปีนไปไหนเนี่ย
ชื่อพี่สอนค่ะ ใครถูกใจพี่ชายแม่ก็กดหัวใจมาได้นะคะ
อืม
<laughs> คนสวยใช่คนสวยเอาน้ำพริกมา tie-in ค่ะเราไม่เรียกขายเราเรียกว่า tie-in พี่ชายหล่อมากเนี่ยแหละใครบอกว่าแม่ทำหน้าเห็นไหมล่ะดูพี่ชาย พี่ชายจมูกโด่งอะค้างแหลมก็แม่อีก
ง่วงยัง ง่วงยัง นะ
พี่ชายเอาจมูกแม่ไปหมดแล้ว พี่ชายหล่อมากเอ้ยเขามีแฟนแล้วแฟนเป็นสาวอุบลนะ <laughs> สวัสดี
แต่นี้เล่นไม่หยุดเลยฮะ
ปล่อยให้สวัสดีเล่น หนักนะ หนักนะอ่ะ ดึงได้ไหมถ้าดึงได้นี่เก่งมากเลยนะ ไป ดึงให้ได้ ดึงไป เอาให้ได้ นู่นดึงอันนี้สินี่อ่ะ ไปฮึบ
ไม่ไหว
ไกลละ ฮึบอ้ว <laughs> ลุงสอนหล่อน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะนี่คนลดแล้ววะทุกคนแสดงว่ามันบล็อกเราจริงๆแหละ <sighs> ต้องให้รัก TikTok ขนาดไหน ทำดีแค่ไหน TikTok ก็ไม่รัก
อืม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเจ็บมัน
แสดงว่ากดหัวใจก็ไม่ได้ค่อยช่วยอะไรใช่ไหม
เจ็บเจ็บ มันนัก
พี่ชายแท้ๆใช่แล้วพี่ชายแท้ๆค่ะห่างกัน 4 ปีแต่พี่สอนเป็นคนไม่ชอบออกสื่อแต่เวลาไปงานทุกงานคือพี่สอนไปด้วยทุกที่นะ
สวัสดีค่ะ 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 ไปไหนไปไหน
ไปแทนแม่
ไปไหนไปไหนสวัสดีกัน
อ๋ออย่าให้เห็นยี่ห้อน้ำอุ้ย
สวัสดีค่ะอ้าว
เซนซิทีฟมาก ไม่ซนไม่ซน บอกตัวเองนะไม่ซนนะ อย่าซนนะ สวัสดีค่ะ ลุงสอนคนไหนลูกสวัสดี
ไหนลุงสอนวันไหนครับ
ลุงสอนคนไหนนะ
ไม่ใช่กอง
พี่สอนเรามา แสนดีลุงสอนคนไหนดูสิ
ไหนลุงสอนคนไหนคนไหนกัน คนไหน
แสนดีกว่าจะเปิดใจให้ลุงสอนนี่ เป็นเดือนอะ
คนไหนคะคนไหน
ตั้งแต่เกิดมานี่แสนดีไม่ถูกกับลุงสอนเลยนะ กลัวร้องไห้นี่เพิ่งมาเปิดใจไม่นานนี้เองนะ เปิดใจรักลุงสอนกอดคิสอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่กองค่ะ
ตุง ทุงทุงซาฮูลาทุงทุงซาฮูลาทุงทุงซาฮูลา
บายบายแล้วบายบายแล้ว
ไม่ไหวละ ไปนอนไหมป้ารออยู่นะ ไปนอนไหมคะ
ไปนอนไหม
โอ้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 ง่วงง่วงง่วง ผ่านมาจะแบตเต็มตลอดใช่ แบตน้องเต็มเลยแบตแม่จะหมด แม่ไปตั้งแต่เช้า พี่ชายพี่เปาใช่แล้วทุกคนยังไม่เคยเห็นเหรอใช่ไหมทุกคนยังไม่รู้จักลุงสอนเหรอ เพราะว่าลุงสอนนี่คือ ไปกับพี่เปาทุกที่เลยนะเวลาไปงานลุงสอนก็ไปทุกที่แหละแต่ว่าพี่สอนคืออยู่เบื้องหลังไงพี่สอนเป็น sound engineer ให้เปา
คนชอบไฟดิ คนชอบไฟ
แต่ว่าไม่เคยเห็นกัน ไม่ค่อยออกสื่อเพราะพี่สอนเขาโลกส่วนตัวสูงมาก เขาคุยไม่เก่งเขาไม่ชอบออกสื่อเขาไม่ชอบ ออกหน้าจอ ใช่ค่ะพี่ชายหนู ตะเตะ
มา เอาปะ เอาปะ
เอาไหม
เอาปะคะ เอาปะคะ
ใช่ ลูกสาวสวยมากขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะพี่ๆฝากน้ำพริกของเราด้วยนะคะแม่คุณขายมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละแต่แค่เราไม่ได้แบบ ทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรทำเป็นแบบโรงงานหรืออะไรเราแม่คุณอะตำเองนะแม่คุณกับพ่อคุณเนี่ย
ทำ
ตำมือแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ขายกันเองนะคะอุ้ยพูดคำว่าขายได้เปล่า ถ้าเกิดใครสนใจนะ ทักข้อความมาได้ค่ะ เรายังไม่มีตะกร้าให้ปักหรอกเรายัง
แต่นี่
ทำไม่ได้เป็นน้ำพริกเผาตำมือค่ะ น้ำพริกเผาไม่หวานไม่ใส่
เย้
น้ำมัน มี3รสชาติด้วยกันมีรสธรรมดา แล้วก็ใส่ปลาแห้งปลาทะเลปลาช่อน แล้วก็ข้างบนนี้เป็นพริกปลากรอบเอาไว้โรยข้าวค่ะ
แต่เนี่ย
ทักข้อความมาก็ได้อ๋อหรือว่านี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเปาปักหมุดให้ บ้านเขียวนะบ้านเขียว พิมพ์ยังไงวะ บ้านเขียวอ่ะ เราเขียนยังไงอะ สติกเกอร์ บ้านเขียว บังออนหนึ่งนะ บังออนหนึ่ง
เย้
นี่นะทุกคนบ้านเขียวนะคะเดี๋ยวปอปัก ข้างบนนี้เลย แอดเข้าไปที่บ้านเขียว แอดต้องมีแอดด้วยนะบังออนหนึ่งเท่านั้นนะทุกคน
อะไรนี่
ฝากหอมเบบีหน่อยลุงสอนฝากหอมหัวเบบีหน่อย
เนี่ย
หอมหัว <laughs> อุ้ยพี่ฝากหอม
โอ้ยกทำไมอ่ะ
อ๋อเราจะ
นี่
พูดราคาในนี้แล้วมันจะปิวไหมจ๊ะ นี่139
ไปแล้ว
นี่ ธรรมดา159ใส่ปลาแห้ง179ตำมือ ทดลองกันใช่ ที่บ้านเปาเรียก ตากับยายว่าพ่อคุณแม่คุณค่ะ รสไหนแซบนัวแม่ต้องไปลองเองมันแซบทุกรสเลยเพราะว่าบ้านเรากินเผ็ดค่ะ
จ้ะ
ถ้าเกิดใครกินเผ็ดจะถือว่ามันกำลังพอดีแต่ถ้าเกิดใครกินไม่เผ็ด ก็ถือว่าเผ็ด <laughs> มีคนถามว่าเผ็ดมากไหมก็
เย้
สำหรับเราเองก็มันแบบ กำลังพอดีอะ แต่ต้องทดลองกินเองค่ะอันนี้เปาบอกไม่ได้เลยว่ามันแบบ มันเป็นยังไงคือมันรสชาติบ้านๆอะทุกคน
นี่
แม่ก็รสมือแม่ อยากจะปักตะกร้าอยู่นะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ตะกร้ามันมีปัญหา
เย
เคยเปิดตะกร้าแล้วในอดีตผ่านมาจะเป็นปีแล้วไม่รู้ว่าตอนนั้นขายอะไรนะแต่ว่า
้
พอห่างหายไปแล้วเราอยากกลับมาปักอีกอะ
นี่
เหมือนมันแบบ มันปิดกั้นนะทุกคน ตอนนี้กำลังหาทางแก้ไขอยู่ค่ะ แม่จะบอกอีกรอบนะถ้าเกิดใครสนใจก็แบบที่แม่ปักให้ดูตรงนี้เลยนะคะ
ใส่นี่ค่ะ ใส่นี่ค่ะใส่
บ้านเขียวแอดบังออนหนึ่ง ตัวใหญ่กว่านี้ได้ปะ
อืม
ไม่ได้ มันคือน้ำพริกเผาตำมือค่ะ
หมา
น้ำพริกเผารสบ้านๆของแม่หนูเอง
วิกเตอร์ ใช่วิกเตอร์ป่ะ
น้ำพริกเผารสธรรมดา ไม่หวานเผ็ด
วิกเตอร์กะทิ
ไม่มีน้ำมัน
กะทิเปล่า
น้ำพริกเผาตำมือมีสองรสมีรสธรรมดาแล้วก็มีแบบใส่ปลาย่างหอมมากใส่ปลาช่อนทะเลย่าง
กะทิ นี่แหละอันนี้เลย
กินกับน้ำพริกกินกับคลุกข้าวเนี่ยอร่อยดีนักแล เจริญอาหาร นี่นะอันนี้เอาไว้โรยข้าวกินกับอะไรก็อร่อยโรยข้าวนี่คือแบบแป๊บเดียวหมดอะ ของหนูกินมื้อเดียวก็ครึ่งหนึ่งแล้วอะ นี่นะอันนี้เป็นปลาดุกฟู เป็นพริกปลากรอบใช้ปลาดุกฟูแท้ๆไม่ผสมอะไรเลย สั่งได้ที่บ้านเขียวแอปเขียว ที่หนูนี่เห็นสีเหลืองๆไหมคะที่หนูเนี่ยที่หนูทำอันนี้ สีเหลือง แอดบังออน1นะบ้านเขียวนะคะ
โอ้ยกินน้ำพริก
อ่ะ <laughs> พูดอีกนะจะปิวไหมอ่ะ จะพูดจนกว่ามันจะปิวเลยแล้วกันนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือพริกปลากรอบ139พริกปลากรอบ139ส่วน พริกเผาตำมือธรรมดา159พริกเผาตำมือใส่ปลาแห้งปลาทะเล
โอ้ย
179ค่ะ หรือว่าใครที่จำไม่ได้ก็แอดไลน์ไปถามได้ มีพี่สะใภ้คอยตอบนี่พี่สามีแฟนแล้ว
ร้องเพลงแล้ว
<laughs> พี่สะใภ้คอยตอบให้ค่ะ
ร้องเพลงก่อนนอน
ไม่เอาเดี๋ยวฟันหัก
อันนี้
ไม่มีใครใช้ไมค์อย่างนี้หรอก นี่ไมค์มันต้องร้องงี้ฮัลโหลนี่แซนดี้ แซนดี้ one two three ทำไมไม่ปักตะกร้า <laughs> เมื่อกี้บอกแล้วคือเราอยากปักตะกร้านะแต่ว่าเราเคยทำตะกร้าไว้ แล้วเราก็ห่างหายไปนานแล้ว แล้วจะกลับมาปักอีก มันไม่ให้เราเข้า ตอนนี้กำลังแก้ไขปัญหาอยู่นะทุกคนแต่ถ้าเกิดมีตะกร้าเมื่อไหร่เดี๋ยวหนูจะมาบอกอีกทีนะคะ ฮัลโหลโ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 ลค่ะ โลโลโลอ่ะ ให้แม่ร้องเพลงไหม พอแล้วเดี๋ยว พอ
หายแล้ว
หายแล้วแสนดีไปนอนแล้วนะ ฝากด้วยนะคะใครสนใจก็บ้านเขียวแบบที่เปา
ไอโยไอโย
ปักหมุดนี้เลยแอดบังออน1นะคะ
ร้องเพลง
@bangon1 นะคะ โอเคแสนดีไปนอนนะ1 ทุ่มแล้วค่ะต้องเข้านอนแล้ว
ว้าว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  อุ้ยมีเสียงด้วย
อ่ะ ร้องเพลงก่อนเข้านอน ร้องเพลงก่อนเข้านอนค่ะลูก ว้าวว้าวว้าวแสนดี <laughs> พ่อ พ่อ
เอ๊ะ
แม่ <laughs> น้ำพริก น้ำพริกอร่อยไหมน้ำพริกแม่คุณอร่อยไหม <laughs> เย้ โอ้โห ไม่เปียกไปหมดแล้วเดี๋ยวไม่ช็อตโอเค พี่แสนดีไปนอนก่อนนะ
ไหนแม่เปาร้องชน
ฮัลโหลไปอยู่ที่ไหนเธอฮัลโหล ทำไมไม่รับสาย เดี๋ยวจะมาโทรอีกที ไปแล้วค่ะแสนดีหิวนมแล้วไม่ไหวละ พอแล้วเนาะไปกันนะไปนอนนะ บ๊ายบายสวัสดีบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายฝากน้ำพริกด้วยนะคะ เผ็ดเผ็ดเปล่า ฝากน้ำพริกด้วยนะบ๊ายบายค่ะ โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคนจุ๊บจุ๊บฝากค่ะ